แจ้งเตือน 39 จังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงวันที่ 13 มีนาคมนี้ จังหวัดน่าน ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ อยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงวันที่ 13 มีนาคมนี้ กรมอุตุพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนประชาชนต้องระมัดระวังมากๆ ครับ